เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN เองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไททันของแท้ต้องมาสู้กับไททันของก๊อป
ฮะมันมีไททันของก๊อปด้วยเหรอวะ
มีดีเตยเหมือนของแท้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แล้วใครมันโหดกว่ากันวะ
งั้นมึงลองไปดูดีกว่าป่ะ นี่ไงเตยไททันของก๊อป
หืมเนี่ยนะของก๊อปหุ่นดูโหดว่ะ
เออ ส่วนเนี่ยไททันของแท้
โอ้โหเกือบเหมือนเลยนะ
มันเหมือนกันเลยแหละ
เออดูดิ
แต่มันต่างกันที่สีอะดิอุ้ยแล้วมึงว่าใครมันโหดกว่ากันวะ
ดูดิ โหทำไมรู้สึกว่าของก๊อปมันดูจัดเต็มกว่าวะ
ไททันหัวกล้อง สู้กับไททันหัวกล้องไททันทีวีแมนสู้กับไททันทีวีแมน
เออดูดิ
ไททันหัวลำโพงก็ต้องซัดกับไททันหัวลำโพง
เออเอากันหน่อยดูดิว่าของแท้กับของก๊อปไปไหนมันจะโหดกว่ากันวะ
โอ้ ย โอ้โหแต่เหมือนของก๊อฟจะโหดกว่านะ
ก็น่าดิวะแบบดูใหญ่กว่า
มึงดูพลังดิแล้วมึงดูมีดเห็นป่ะ
อุ้ย ตายมั้งอ่ะ
โอ้โห
ดูดิอุ้ย
อุ้ย ของก๊อฟโหดกว่า
เนี่ยหัวหลุดอุ้ย
อุ้ย ไททันหัวกล้องหัวรุด
อะไรวะเนี่ย
ของก๊อฟโคตรโหดอ่ะ
โห อย่างนี้ก็แพ้ดิ
ก็ใช่ไง
แล้วคิดสภาพนั้นถ้าไอ้พวกของก๊อปไปรวมตัวกับไอ้พวกหัวส้วมมันจะเป็นไงอะ
เออไททันของแท้สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
ตายแน่เลยอย่างเงี้ยแพ้แน่ๆแล้วไงต่อเนี่ยไม่
โดนจัดการง่ายมาก เฮ้ยอันนี้พวกหัวส้วมไหวเตย
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนมันกำลังจะเปิดสงครามป่ะ
เฮ้ยยิงแล้วว่ะยิงแล้วว่ะ
คือตอนนี้กูว่าเดี๋ยวไททันของก๊อฟมาแน่เดี๋ยวมึงรอดู
โดนแน่แล้วรอบเนี้ยว่า
แต่กูว่ามันน่าจะอยู่ฝั่งพวกหัวส้วมปะวะไททันของก๊อฟอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออมันจะมาจัดการไททันของแท้ทำไม
อย่างนี้ก็ชิบหายอย่างเงี้ย
เออเนี่ยมึงรอดู เนี่ยเดี๋ยวกูว่าโผล่มาแน่ไททันของก๊อฟอ่ะ
แล้วนี่ไม่มีไททันแล้วโหโดนปาดคอไปแล้วเมื่อกี้
เออ แต่กูว่านะมันแล้วมันจะมายังไงวะ
ก็น่าดิ
เฮ้ยมึงดูพวกหัวส้วมดิก็อัปเกรดว่ะ
เอาดิ
เฮ้ยแต่ก็ชิวๆอยู่
เอ้ยมีไอ้โม่งด้วยว่ะไอ้โม่งเอ้ยมาอีก
เฮ้ย นี่ไททันตัวใหม่ป่ะ
อุ้ยมีตัวใหม่ด้วยเหรอ
เออไททันโปรเทคเตอร์
อุ้ย จัดเอาดิฉายภาพปะ
เฮ้ย เออ
เอาแล้วไง
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ ว่ามันเป็นตัวเรียกไททันเปล่า
ส่งสัญญาณเหรอ
ส่งสัญญาณให้ไททันของก๊อปมาไง มายังในโลกไอ้เตยกูว่าน่าจะใช่ว่ะ
อื ม เดี๋ยวจัด
เออมันน่าจะก๊อปไททันทุกตัวเลยว่ะเนี่ยมึงดูดิ
โหดูดิ
เหมือนมันยิงอะไรมาใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ย
เอาแล้วไง
เสียหายหนักเลยไอ้เตย
ระเบิดจากต่างดาวหรือเปล่าวะเมื่อกี้ที่มันเรียกมา
แล้วไททันของก๊อปมาแล้วกูบอกแล้วมันเป็นตัวเรียกไททันของก๊อป
เฮ้ย เอาแล้วไง
เฮ้ยเอ้า สู้กับไททันโปรเจคเตอร์
โอ้ยเจอไหวไหมเนาะดูตัวเขาใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะตายแค่3
ลองดูดิใครจะโหดกว่ากัน เฮ้ย
ยก
ไททันของก๊อปโคตรโหดอ่ะ
ตายแค่เนี้ยนะ
เฮ้ยแล้วมึงดูพวกหัวส้วม
เอา
พวกเดียวกันไหมอ้าว
อ้าวคนละพวก
คนละพวกเฉย
เออดีแล้วถ้าพวกเดียวกันนะตายแน่เลย
ไททันของก๊อปไม่เข้าสังกัดไหนวะ
มาดิ
แล้วมึงดูดาบโอ้โหโคตรจับนี้มาแล้ว
ไม่มีกำลังเสริมอีกสองตัว
สามไททันของก๊อป
มาโหดจัด
ของจริงว่ะ
ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ที่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันที่นอนของผู้หัวส้วมนี่หว่าไอ้เตย
เอ้า
เฮ้ย
อย่าบอกว่าถอดหัวได้
ก็น่าดีวะ
บ้าไปแล้ว
เฮ้ย แล้วมันจะไปไหนวะ นี่ฐานทัพมันเอาไว้เตย
ดูดิเหมือนเป็นค่าย
ของผู้หัวกล้องอ่ะ
ทหารเลยอ่ะเหมือนค่ายฝึกอ่ะ
น่าจะใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เตยนั่นมันไททันทีวีแมนของก๊อปนี่
เฮ้ย เอาแล้วไงเริ่มยิงละ
อุ้ยเจอเปิดฉากไว้เตย
นี่ ตรงๆว่าไม่น่ายิงกูว่า
เอออุ้ย
นี่ไง ใครยิง
และไม่เข้าสังกัดไหนอย่างนี้มันก็จัดการหมดเลยดิทั้งพวกหัวกล้องพวกหัวส้วมอ่ะ
ใครยิงกูเมื่อกี้
อุ้ย โคตรโหดไททันของก๊อป
เฮ้ย
เฮ้ย
แอบว่ะแอบว่ะ
อันนี้มันกำลังทำอะไรกันวะ เฮ้ยพวกหัวส้วม
แอบไปพวกหัวส้วมเปล่า ดูดิสงครามพังหมดเลยอ่ะ
เออว่ามึงดูตึกดิเฮ้ย
อ้าว
ใครมา อะไรวะ อุ
โอ้ย
้ ยไททันของก๊อป
เอาแล้วไง
เฮ้ยแม่งจัดการหมดเลยอ่ะไม่เลือกหน้าเลยมึงดูดิ
ไม่ใช่ไงดูดิโอ้โห
ห้าจอยังโดนอ่ะไอหัวส้วมยังโดนเลยเมื่อกี้ที่เฮ้ยเตยโปรเจคเตอร์ของก๊อป
ว้าว โปรเจคเตอร์ของก๊อฟก็มาเคลียร์แล้ว
มาแล้ว อ้าวมันไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ
น่าจะไม่ใช่
เฮ้ยหรือมันจะอัปเกรด
เฮ้ย เอาแล้วไงโอ้โห
แล้วมันสู้กันเองด้วยกูว่าเหมือนมาล้างแค้นว่ะ
มาดิมาดิมาดินี่แน่
โอ้โห เฮ้ย คราวนี้ไม่กระจอกเหมือนค่รั้งที่แล้วนะไอ้เตย
นี่แน
ครั้งที่แล้วนี่โดนทีสองทีแตกนะ
ก็ใช่ไงสุดจัดอะรอบเนี้ยมาเลย
แต่มึงดูคราวนี้โอ้โหตัวโคตรใหญ่อ้าว
โอ้ยใครทำเพื่อนกูอุ้ยดูดิอุ้ยมีไอหัวลำโพงตัวเล็กเป็นลูกสมุนด้วย
เออของก๊อปกูว่าก๊อปน่าจะยันหมดเลยอะเนาะเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
เออ เอาแล้วไง
เฮ้ยทำไมมีพวกหัวกล้องกับพวกหัวส้วมวะ
อุ้ยดูดิ
เฮ้ย
โอ้ยมีแขนมีขา ตัวอย่างใหญ่อุ้ยมี
อยู่ในห้อง อย่าบอกนะ
อะไรนะ
ว่านี่คือ วิธีการอัปเกรดอ่ะ
เฮ้ยมีหัวด้วยว่ะ
เป็นไททันของก๊อปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นป่ะหัวยังใหญ่แล้วมันก็
หัวส้วมหรอมันบีบ
เออ มันบีบให้หัวเล็กลงอ่ะ
แล้วมันก็เอา
อ้าวอย่าบอกว่าไอ้พวกนี้เป็นคนสร้างนะ
เฮ้ย น่าจะใช่ว่ะ
อ่ะแล้วทำไมมัน
เป็นคนสร้างไททันหัวก๊อปป่ะ
แล้วทำไม
ของก๊อปอ่ะ
แล้วทำไมมันตีกันเองอ่ะ
น่าจะใช่ว่ะไอ้เตยเห็นป่ะ
โอ้ชัดเจนแล้วแหละ
อาจจะเป็น
อ้าว
ครึ่งคนครึ่งมนุษย์เปล่าครึ่งคนครึ่งหัวส้วมไงเผ่าพันธุ์เนี้ย
เออโดน
เออ
น่าจะไม่รอด
อุ้ยมันยิงใครอ่ะอุ้ยมันกำลังเปิดศึกกันไว้เตย
เอาดิยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปของจริง
โอ้โหแล้วไม่มีแบบใครชนะไททันหัวก๊อปได้เลยเหรอวะของก๊อปอ่ะ
เอาก่อนเอาก่อนเถอะตอนเนี้ย จะเข้าไปได้อะนี่ไงมาแล้ว
ไททันหัวกล้องของก๊อป
มาเด็กนี่แน
แม่งเหมือนของแท้ทุกอ่ย่างเลยนะเว้ยเตยแต่มีเส้นสีเหลืองเว้ย
ก็ใช่ไงมันเป็นสีเหลืองไง
แล้วมึงดูดิทุกอย่างจะเป็นสีเหลืองหมดเลย
เอาเลย
ของก๊อปอ่ะอุ้ย
อุ้ยมาแล้วว่าลูก
ก็บอกแล้วนะไม่สังกัดฝ่ายไหนก
รถถังูนี่แน
จัดการหมด่
โอ้โหตบทีเดียวฟิวทุกตัว
โอ้โห โหดมาก
ยิงเหรอ
มึงท้าทายกูเหรอแล้วพลั
นี่แน่
งคือมันจะมากกว่าแบบไททันของแท้อีกใช่ปะ
อาจจะแรงกว่าไง
เออ โคตรโหดอ่ะ
นี่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮ้ยใครกล้าใครกล้า
อุ้ยตายไหม
จุกเลยจุกเลย โอ
อุ้ย้กูเองกูเองอะบอกกูเอง
ย จุกเลยนะน่ะ
ดีคอ
เฮ้ยนี่พวกตำรวจว่ะ
เออ
เฮ้ยนี่มันไททันหัวลำโพงของแท้
เออนี่นี่นี่ ไป
โอ้โหยิงหมดแต่กูตกใจเมื่อกี้ว่ะ
เออ
ใบเลื่อยอุ้ยมาแล้วไอ้เตย
อ้าวยิง
ไททัน TV Man ของก๊อป
มาดิสู้กันหน่อย
มา
นี่แน่
อุ้ยมาสู้กันว่ะ เอาแล้วไงเตยแต่กูว่าไททันหัวลำโพงน่าสู้ไม่ได้นะของแท้อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พร้อมอาวุธพร้อม
อย่าบอกนะกูอัปเกรดอาวุธมา
มาเลย
เพื่อสู้กับไททันของก๊อปนัวหลบได้ว่ะ
มีค้อนจ้ารอบนี้มีค้อนเนาะ
หือเอาเรื่องจับอุ้ย่
นี่แน โบกไปหนึ่งโบกไปสอง
อัปเกรดอาวุธมา
เอาให้มึนกันไปข้างเลย
มึงเจอกูแน่ของก๊อปบอเดี๋ยวมึงเจออาวุธของแท
นี่
้
อุ้ย
อุ้ยใครชนะวะเมื่อกี้
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยแล้วมันเหมือนข้างแล้วว่ะ มันข้างไหวเตยจัดการหมดเลยอะดิ
เอาเลย
โอ้โหไททันของก๊อปว่ะ
มาแล้ว
เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ
อ้าว
อุ้ยเอา
อุ้ยวับได้
ทำไมหน้ามันเหมือนไททันหัวกล้องเลยวะและตัวเหมือนไททันทีวีแมน
นี่แน่ อุ้ยดูดิ
อย่าบอกนะว่าไททันของแท้ก็สร้างไททันตัวใหม่มาเพื่อจัดการไททันของก๊อป
อ้าวโดนแล้ว
โอ้โห
อะไรวะ
คุณนึกว่าโหด
เออ
นัดเดียวจอดอุ้ย
มาแล้วอุ้ยมาแล้วสีม่วงอ้าวโอ้โหโดนแทงไส้รู
อุ้ย
ไส้รูอุ้ยหัวหลุดด้วย
กูบอกแล้วไททันของก๊อปแม่งโหด
มีคนโหดด้วยว้าวตัวโหดมาสู้มันหน่อยด
โอ้โห
ิ ตายว่า แต่ไอ้พวกหัวส้วมว่าเดิน
เหมือนมันได้อันนี้ส่งได้เปรียบไปเลยอ่ะ
ใช่ไง
อุ้ยใครยิงวะ
โอ้ตาย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
<laughs>
รถคว่ำเหรอวะอ้าว
อ้าวตายเลย อ้าวจิ๊บ
อู้กำลังจะเจอพวกหัวส้วมจัดการไอ้ใบเลื่อย
โอ้ย
อุ้ยมาแล้วโปรเจคเตอร์
ทำอะไรเพื่อนกูหืม มึงทำอะไร
อุ้ยหรือโปรเจคเตอร์มันจะกลับมาแล้วไว้เตย
มึงทำอะไรกูว่ามาแน่นอนเฮ้ยหลังหลังหลัง
แล้วมันไม่ไปอัปเกรดเป็นไททันของก๊อปวะโปรเจคเตอร์เออ
ก็ได้ดิวะ
ร่างนี้กูไม่ค่อยโหดถ้าแม่งเจอไททันของก๊อปนะ
นี่ไง
อุ้ยกูบอกแล้วพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้แทงกระซวกกระซวกโอ้ยเยี่ยม
เฮ้ย
เยี่ยมอะไรอย่าบอกว่ายอมตาย
อุ้ยยอม
เอา
แต่คู่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อนัดเดียว
เพื่อน
อะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไททันของก๊อปตายเลย
ไอ้เหี้ยนั่นบทจะตายก็ตายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยทำไมมันรับพวกไททันไปไว้เตย
เฮ้ยอย่าบอกมันขโมยร่างไปอัปเกรดอะไรนะ
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับไททันของแท้ vs ไททันของก๊อปเป็นยังไงเตย
รู้สึกว่าของก๊อฟมันจะโหดกว่าเยอะเลยนะ
โหดกว่าแบบโคตรโหดอ่ะ
อืม
คือไททันของแท้คือแบบโดนเด็ดหัวหลุดหมดอ่ะ
เออตายหมดเลย
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย